อืม อืม สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องเบิ่ง เราสิแกงหน่อไม้กันพี่น้อง วัตถุดิบแรกเราก็จะมีหน่อไม้ มีเห็ด เห็ดขอนขาวเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดขอนขาว มีบวบ มีฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นผักหวานบ้าน อันนี้ผักหวานบ้านจ้ะ นี่ผักหวานบ้าน แล้วก็จะมีชะอมผักขาเนาะ ป๊าด อวดตัวอยู่พี่น้อง แล้วก็ผักกะแยงจ้ะ ผักกะแยง ก็มีเครื่อง เครื่องแกงเราเด้อค่ะพี่น้อง สิมี อั่น ตะไคร้ หอม หอมแขก แล้วก็พริกสด น้ำยานาง ข้าวเบื่อ น้ำปลาร้า เครื่อง เครื่องแกงเราจ้ะ ใส่หน่อไม้ เกลือ ก็จะปรุงรสด้วยชูรสจ้ะ น้ำปลาร้า ข้าวเบื่อ ใส่เห็ด ใส่เห็ด ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักคะ ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน มาตำบักหุ่งกันเรา มา สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู คือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้มีแนวแซ่บๆมากินคือเก่าแล้วจ้าเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยแกงหน่อไม้อื้อพู้นน่ะ แกงหน่อไม้ลาวๆเฮานี่พี่น้องใส่ข้าวเบื่อ อืมตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็ตำเอาเองอืมโอ้ยพี่น้องโอ้ยสิซดน้ำซุเบิ่งเด้ออืมเบิ่งโอ้แซ่บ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 หลายแซ่บหลายตำบักหุ่งเฮาพี่น้องเอ้ยอืมอืมน้ำตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บบัดนี้ตายละเบิ่งผักเฮามีผักขามีผักขาต้นทานตะวันน่ะจ้ะแล้วก็ใบสลัดผักสลัดคุยเลยพี่น้องอืมอืม มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน อันบักหุ่งกับว่าสิตำหน่อยๆอืมว่าสิตำหน่อยๆครับเต็มจานคือเก่าอืมอืมแกงหน่อไม้เป็นถาดเด้อพี่น้องเวลากินข้าวใส่ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้เด้อพี่น้องอืมอืมมีตังบ่กินข้าวเด้อพี่น้อง เพราะว่างดแป้งสิงดแป้ง <coughs> สิงดแป้งงดข้าวมันบ่ไหว น้ำหนักขึ้นหลายอืม อืม ผักขาหน้าฝนงามงามเลยพี่น้อง ผักขาหน้าฝนมันก็โป่งดีเนาะ อืม โอ้แกงหน่อไม้นัวคัก ฟักทอง กินตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้กินคนเดียวบ่แซ่บเนาะ คือมันแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นแซ่บเป็นแซ่บแบบบ่ม่วนเนาะ อืมอืม ใส่เห็ดขอนขาว อืม อืม แซ่บแฮงหลายพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม